เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มุ่งมั่น มุ่งมั่นว่าจะต้องทานให้ได้นะคะ เมื่อมาถึงท่าแร่นะคะ ทานร้าน อ๋อเหรอคะ
ส่วนมากเขาจะปิ้งเตาแก๊สใช่ไหมคะ
ขอพริกด้วย
ใครจะพาไปเนาะ
ตัวแค่เนี้ยพูดเก่งเก่ง
อืมชิงช้าสวรรค์อยู่หน้าบ้านเลยอ่ะ
โอ้
ชิงช้าสวรรค์อยู่หน้าบ้านเลยอ่ะ
โอ้
หืม
จริง ๆ ไม่ต้องเติมก็อร่อยนะคะ แต่ว่าจะขอเติมพริก
อืม
เพื่อความแซ่บ
ต้องใส่ต้องใส่
และน้ำส้มเพื่อความเปรี้ยว
ต้องชิมนะไอ้พริกปิ้งอ่ะ
ส้มเพื่อความเปรี้ยว
ไม่น่าจะเผ็ดมากหรอกพริกใหญ่ไม่เหมือนพริกขี้หนู
หมดเอาตะเกียบให้แม่หน่อย
เผ็ดมาก
เรามาดูกันครั้งแรกในชีวิตว่า เราจะสามารถกินพริก กัดกัดลงไปเลยเหรอฮะ
ผัดเลย
มันไม่เผ็ดหรอกมันอ่อน
อืม อืม
ถ้ากินเผ็ดกุ้งสด
อร่อย อืม
ๆ กินแล้วเราจะได้พูดได้ไง
น้ำจิ้มไอ้นี่มัน
อืม
เวลาเรากลับ
ไอ้น้ำจิ้มไอ้นี่มันอร่อยดีเหมือนกันนะคะ
ชอบพริกผัด ชอบพริกผัดใช่ไหม
มัน
มัน
มันเหมือนน้ำจิ้มฮ่องกงเลย
ถูกคุณป้าหลอกนะคะ อันนี้คือเผ็ดบ้าง แต่ว่าไม่ถึงกับหนักหนักหนา แต่ว่ามันก็มีความเผ็ด
หิวน้
โอ้ยพูดดังหลาย
แต่อร่อยนะ
ำ
ย่างด้วยเตาถ่าน
ค่ะเตาถ่าน
อ๋อ
เคี่ยวด้วยเตาถ่านทั้งวัน
อืมอ๋อทุกอย่างเนาะใช้เตาถ่านหมด
อ๋อเหรอฮะ
มันมันไม่เหมือนเตาแก๊สนะคะ ถ้าเตาแก๊สนี่เวลาแขกมาเพิ่งค่อยเร่ง
อืม
อืม
แต่ของเรานี่ต้องร้อนตลอด
ร้อนตลอด ปีนี้คึกคักไหมป้า
ไม่รู้นะเขากลัว
เอ๊ะขอโทษนะคะ อันนี้เนื้อเหรอคะ
หมู
หมูค่ะหมูค่ะ
เหรอ ลักษณะมันสีค่ะเหมือนเนื้อก็เลยว่าเอ๊ะ
เอาเอาสดกับเปื่อยให้ชิมไง
อ๋อเหรอคะ
เนื้อที่อยู่ในข้อมันนะคะข้อ
อืม
อืม
หมดไปกี่เม็ดแล้ว เม็ดเดียว
จะอร่อยค่ะ ชอบ ขอต่ออีกเม็ดหนึ่ง
หนูหาหาอันเขียวๆเนี่ย มันจะได้อ่อนๆ
อืม
ถ้าสี
หอมนะ
อืม
มันมันหอมอ่ะเขาเรียกพริกอะไรคะชื่อมีชื่อไหมคะ
ไม่ไม่มีก็พริกก็พริกเลยมันนอกเรา มันนอกเราส่วนมาก ถ้าคนกรุงเทพมาก็จะว่าก็จะถามว่าพริกกะเหรี่ยงพริกอะไรนะ
อ๋อพริกกะเหรี่ยง
อืม แต่เราเนี่ยไม่รู้เราก็บอกพริกก็คือพริก
พอเผาแล้ว เผาแล้วหอมอืมหอมเผาแล้วหอมจริง เผ็ด
ถ้าหนูไปเห็นนักเรียนที่ป้าไปขายนะกินหนูจะยิ่งจะอู้
อืม กินเผ็ดกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะพริกพริกที่พริกเผานะในในแก้วนะคนละสองช้อน
เติมทุกอย่าง
อ๋อตาย
แดงเลยแหละถ้วยนี้
แต่มันเอามาจิ้มอะไรอร่อยดีเหมือนกันนะ
อะไรคะ
มันเป็นแบบเหมือนน้ำพริกฮ่องกงเหมือนแบบพริกน้ำมันเลยเนาะ
อืม อืม แต่พริกพริกฮ่องกงเขาไม่ได้เผ็ดนะ
อืม
แต่ของเรานี่แบบเผ็ดแท้เผ็ดจริง
พริกป่นเลยอ่ะ เห็นไหมใส่ทั้งสองที
เผ็ดค่ะ
พูดถึงฮ่องกง
ไม่ได้ใส่สิจิ้มเอาค่ะ
อันนี้ต้องเอา
พูดถึงฮ่องกงก็ไปที่ฝั่งเกาลูนก็ไปกินอะไรนะข้าวมันไก่แล้วก็มีน้ำพริกไอเนี้ยแดงๆให้จิ้ม
ข้าวมันไก่ที่ไหนก็ไม่สู้ข้าวมันไก่บ้านเราเนาะ。